วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลก่อนแข่งโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม รอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง เชลซีเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดในค่ำคืนวันอังคารที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสองตรงนะครับ และผลในนัดแรกเรอัลมาดริดเปิดรังชนะเชลซี สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และก็ข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผม และสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย แอดแปดแปดแปด ฮอต แปดสามตัวชัวร์กว่า ที่นี่ที่เดียวปลอดภัยมั่นใจได้เงินชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็น แอดแปดแปดแปด ฮอตเลยครับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีกำลังทำผลงานได้ย่ำแย่แบบสุดขีดหลังแพ้ไป สี่ จาก ห้า นัดในทุกรายการ และหากนับตั้งแต่แฟรงค์แลมพาร์ดกลับมาคุมทีมแบบขัดตาทัพเขาก็พาทีมพ่าย สาม นัดรวด โดยเกมนัดล่าสุดคือการเปิดบ้านปาชัยต่อไบรตัน หนึ่ง ประตูต่อสองในเกมลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาพร้อมรั้งอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนน premier league ในเวลานี้นะครับส่วนผลงานในรายการนี้สิงห์บลูบุกไปพ่ายเรอัลมาดริดศูนย์ประตูต่อสองในเกมเล็กแรกเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้กุนซือชาวอังกฤษยังไม่สามารถใช้งานอาร์มันโดโบยา คาริดูกุลิเบลี่ และคานี่ซูเวเมกาที่มีอาการบาดเจ็บรวมทั้งเบนชิเวลที่ติดโทษแบนหลังจากโดนใบแดงในเกมแรก ส่วนในรายงานของคายสฮาแวตกับลูเบนลอฟตัชชิตยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตนะครับคาดว่าเจ้าถิ่นจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม แนวรับ สี่ คนประกอบไปด้วยลิสเจม เวสลีย์โฟฟาน่า เตียโกซินวา และมาร์คคูเรยาส่วนแผงมิดฟิลด์นะครับส่งเอ็นโกโลกองเต้ เอนโซเฟอร์นันเดส และมาริโอโควาซิชลงคุมเกมร่วมกันนะครับโดยมีลาฮิมสเตอร์ลิง ชูอัลฟิลิก และมิไคโลมูดิกเป็นสามประสานในแดนหน้า ส่วนผู้ไปเยือนอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกำลังโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างน่าพอใจหลังจากคว้าชัย สี่ นัดจาก ห้า นัดในทุกรายการ โดยเกมนัดล่าสุดคือการบุกอัดกาดิสสองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้หลังรองจ่าฝูงของลาลิก้าสเปนโดยมีคะแนนตามหลังบาร์เซโลนา สิบเอ็ด แต้มขณะที่ผลงานในศึกถ้วยนี้ทีมแชมป์เก่ากุมความได้เปรียบจากการเปิดบ้านเอาชนะสิงโตน้ำเงินครามเชลซีไปก่อนแล้วนะครับสองประตูต่อศูนย์ในเกมนัดแรกสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้คาร์โลอันเชลติจะหมดสิทธิ์ใช้งานแฟรงค์ลองมินดี้ที่มีอาการบาดเจ็บรวมทั้งต้องรอทดสอบสภาพความฟิตของวินนิซิอุสจูเนียร์ส่วนแกนหลักที่เหลือต่างฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามทั้งหมดเกมนี้ทีมเยือนจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันแผงหลัง สี่ คนประกอบไปด้วยดานี่กาบาคาวแอร์แดมิลิเตาอันโตนิโอลุยเกอร์และเอดูอาร์คามาวิงกาขณะที่แดนกลางนะครับใช้งานลูก้าโมดิชออเรเลียงซูอาร์เมนีและโทนี่โคสคอยคุมจังหวะเกมและโดยมีเฟเดริโกบาเวเดคาริมเบนเซม่าและโรดิโกโกเอสสร้างสรรค์เกมลุกให้กับเกมนี้นะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับศึกนัดนี้ชี้ชะตาระหว่างสิงห์บลูกับราชันชุดขาวซึ่งเกมนัดแรกเป็นทีมดังจากแดนกระทิงดุที่คว้าชัยในบ้านไปได้ก่อนด้วยผลต่างประตู สอง ประตูนะครับทำให้เป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบอยู่พอสมควรเลยทีเดียวขณะที่ฟอร์มการเล่นของพวกเขาในช่วงหลังก็ทำได้อย่างน่าประทับใจไม่น้อยตรงข้ามกับเชลซีที่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังและกำลังน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง อย่างไรก็ดีนะครับเกมนี้เจ้าถิ่นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องพยายามทวงประตูแรกคืนให้ได้โดยไวเพื่อคว้าชัยผลต่างมากกว่าสองประตูขึ้นไปเท่านั้นนะครับหากต้องการไปต่อในรายการนี้ซึ่งเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเขาในซีซั่นนี้แล้วแต่คงต้องยอมรับว่ามันน่าจะเป็นงานที่หนักหนาสาหัสเป็นอย่างยิ่งจนอาจจะต้องพึ่งปาฏิหาริย์กันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเป็นที่รู้กันว่าทีมแชมป์เก่ามีความช่ำชองและถูกโฉลกกับศึกถ้วยนี้เหลือเกินนะครับจึงเชื่อว่าสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นฝั่งของทางด้านทีมเยือนที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จส่วนทางด้านสิงโตเมืองคามนะครับที่สภาพทีมยังไม่ลงตัวอาจจะทำได้ดีสุดแค่เพียงผลเสมอเท่านั้นนะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือเชลซีเปิดบ้านเสมอกับเรอัลมาดริดด้วย score หนึ่งประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผมและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นกับสองทีมนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับ